ซูมความปัง Blackpink ขึ้นปกนิตยสาร Time หลังถูกเลือกเป็น Entertainer of the Year ปี 2022 เรียกว่ามีเรื่องราวให้เหล่า Blink ได้แสดงความยินดีอีกแล้วค่ะ เมื่อสี่สาว Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตแห่งยุค ที่ล่าสุดได้รับประกาศชื่อให้คว้าตำแหน่ง Entertainer of the Year ประจำปีนี้ของนิตยสาร Time ซึ่งเป็นนิตยสารข่าวชื่อดังและเก่าแก่ของสหรัฐอเมริกา ที่ก่อตั้งมายาวนานมากกว่า 99 ปีแล้วค่ะ โดยนิตยสาร Time ได้ให้เหตุผลว่าไม่เพียงสี่สาว Blackpink จะก้าวขึ้นมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่โด่งดัง เป็นที่นิยม สร้างกระแสร้อนแรงไปทั่วโลก แต่สมาชิกทั้ง 4 ของวงนี้ ทั้ง jennie jisoo rose และน้อง lisa ต่างก็เป็นสตาร์ที่โด่งดัง และมีชื่อเสียงอยู่ในตัวเองไม่แพ้ชื่อวงค่ะ และที่สำคัญไม่เพียงผลงานเพลงที่ฮิตขายดีเป็นสถิติทั่วโลก แต่ Blackpink ยังส่งอิทธิพลในแวดวงแฟชั่น รวมถึงอุตสาหกรรมการแสดงอย่างครอบคลุมค่ะ ซึ่ง jennie Blackpink ได้ให้สัมภาษณ์ว่า พวกเราทำงานกันอย่างหนักเพื่อให้ภาพออกมาดูแกร่งเหมือน superwoman แต่ถึงยังไงพวกเราก็คือเด็กสาวธรรมดาธรรมดาเท่านั้นค่ะ แต่ความธรรมดาของ Blackpink ไม่ใช่เรื่องธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเมื่อช่วงกลางปีพวกเธอปรากฏตัวร่วมงาน MTV Video Music Award ใน LA และพาเพลง Pink Venom ขึ้นโชว์ พร้อมคว้า 2 รางวัลสำคัญ หนึ่งในนั้นคือรางวัลประวัติศาสตร์ของน้อง lisa Blackpink ในฐานะศิลปินเดี่ยวก่อนจะเปิดฉาก World Tour ทั่วโลกที่ตั๋วขายดีเหมือนแจกฟรี แถมมีศิลปินระดับโลกเข้าชมมากมาย ทั้งเซเลนาโกเมสและอัชเชอร์ และนอกจากนี้ก่อนหน้าเดินสาย World Tour พวกเธอยังปล่อยอัลบั้มชุดที่ 2 อย่าง Born Pink ซึ่งทำยอดขายมากกว่า 2 ล้านชุด ทำสถิติเป็นอัลบั้มขายดีของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี ไม่นับรวมที่เป็นศิลปินซึ่งมีผู้ติดตามทาง YouTube มากที่สุดถึง 83 ล้าน Subscribe พร้อมผลงานที่ทำยอดวิวทะลุหลักพันล้านทาง YouTube เป็นว่าเล่น โดยความร้อนแรงที่ว่านี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วลงเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของสี่สาว Blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ